วัสดียามเช้าที่สวนโนนหอมสุขใจนะครับตอนนี้ผมอยู่กับนางไหมนะครับต้นเขาอาจจะโทรมๆนิดนึงเพราะว่าผมตัดหัวเขาไปผ่านะครับ แล้วก็มาฟื้นฟูไว้สำหรับการตัดในครั้งต่อไปนะครับ นี่คือนางไหมแบบดั้งเดิมนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เราอาจจะเห็นนางไหมที่แบบสีแดงจัดๆกินเขียวไปจนเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ใบบิดๆนะครับ ซึ่งบางคนก็เรียกเป็นอีกอย่างหนึ่งบางคนก็ยังเรียกเป็นนางไหมอยู่นะครับ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับ ถ้านางไหมแดงหมดมันก็ไม่ใช่นางไหมนะครับ ถ้าชายชลแดงหมดมันก็ไม่ใช่ชายชลนะครับ แต่เราจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของเรา ผมชอบแบบดั้งเดิม ผมก็รักษาแบบดั้งเดิมเอาไว้นะครับ นี่คือชายชลแบบดั้งเดิมของผมที่เหลือไม่กี่ต้นนะครับ ก็มีคนทักเข้ามาเมื่อวานก็มีคนทักเข้ามาก็ ขอขอบพระคุณจากทางปากใต้นะครับ ที่ให้ความสนใจและทักเข้ามานะครับ ครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับ บางคนก็เรียกง้าวกวนอูนะครับ บางคนก็เรียกกวนอูนะครับ ก็สุดแท้แต่จะเรียกนะครับ แต่ถ้ามันแดงหมดมันก็คงจะไม่ใช่ทั้งสองนะครับ เพราะว่ามันต้องมีขอบเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นม่วงมงคลนะครับ มันก็จะไล่สีของมันไปตามสเต็ปนะครับ ถ้าแดงแจ๊ดหมดเลยมันก็ไม่ใช่ม่วงมงคลอีกแล้วครับ อันนี้ก็ง้าวกวนอูหรือว่ากวนอูครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ แต่สำหรับผมมีความสุขที่ได้ปลูกนะครับ นี่ก็เป็นปีกกินรีนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ นี่ก็เป็นง้าวกวนอูหรือว่ากวนอูสุดแท้แต่จะเรียกนะครับ อันนี้ก็เป็นฮองเฮาครับ ถ้าแดงหมดมันก็ไม่ใช่นะครับ มันก็ต้องมีสเต็ปเดิมของมันนะครับ คือบางทีมันก็สับสนนะครับ บอนมันมีหลายชื่อนะครับ ผมก็ไม่ได้การันตีว่าผมเรียกถูกนะครับ แต่ก็เอาตามภาษาตลาดนี่แหละครับ เรียกกันไปกันมา ก็เอามาแบ่งกันชมนะครับ สมบัติไม่ได้ขายนะครับ บางอย่าง เพราะว่าบางอย่างก็เป็นแม่พันธุ์นะครับ เราตัดหัวไปแล้วรอบนึง เราตัดรอบสอง เพื่อที่จะทำลูกส่งลูกค้านะครับ ก็บางอย่างก็มันหมดไปก็ต้องเก็บนะครับ ไปซื้อเขามันแพงนะครับ แตะไม่ได้ แถมหน่อยหนึ่งครับ ถุงเงินถุงทอง ใหญ่มาก เขาลงดินนะครับ ถ้าเขาได้ดินเขาจะใหญ่ ผลของการโดนแดด ร้อนจัดๆ แล้วก็มาโดนฝนเมื่อวานนี้นะครับ ใบก็ขอบใบก็เริ่มไปแล้วนะครับ มันจะล่าใจแอนนะครับ แตกใบใหม่งามๆนะครับ กำลังฉ่ำน้ำฝนเลยนะครับ อันนี้โดนแมลงกินนะครับ ที่สวนจะเป็นแบบ ปลูกแบบธรรมชาติครับ ไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงนะครับ เช้าๆในสวนนะครับ ก็เป็นธรรมชาติเอามาแบ่งกันชมนะครับ ก็คงจบคลิปแค่นี้นะครับเพราะมีคนมาตัดหญ้าข้างๆสวนนะครับ เสียงมันดัง ก็ขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะครับ ตอนนี้บอนกำลังมาแรงนะครับ อาจจะเป็นคนอิ่มจาก ไอ้ไม้ด่าง ที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ก็เลยหันมาหาบอน ทำให้บอนกระเตื้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ทับทิมเม็ดเล็กนะครับ นี่ก็เป็นถุงเงินถุงทองนะครับ เป็นบอนอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่งตัดหัวไปนะครับ ยังไม่ฟื้นนะครับ แต่ก็รอดแล้วล่ะครับ ส่วนนี้ก็เป็น บอนต้นเล็กนะครับเพิ่งแยกออกมานะครับ รอขายนะครับ ต้นเล็กๆแบบนี้ต้นละ100นะครับ สั่งมาได้นะครับ เดี๋ยวเราส่งให้ รับรองว่ารอดแน่นอนครับ ประสบการณ์เต็มร้อยนะครับ อันนี้ก็ทับทิมเม็ดเล็กครับต้นละ100เหมือนกันนะครับใครอยากได้ก็ทักมานะครับ ถ้าเป็น ไอ้สาวน้อยปะแป้งนี่50 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นต้นเล็กกำลังขึ้นนะครับ เป็นอีกหนึ่งแม่พันธุ์นะครับกำลังอนาคตนะครับกำลังโตนะครับ สีเขาสดนะครับ แต่นี่เขายังเล็กอยู่ เดี๋ยวเขากัดสีขึ้นมาสีเขาจะสดมากนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวแม่มันให้ดูนะครับ ครับก็คงจบคลิปแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ